ขอเชิญปรบมือพร้อมรับชมและรับฟังกันเลยครับ ดีครับท่านผอ ไม่เห็นเลย ยินดีด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ร้อยยินดีนะ นะ ให้เจริญรุ่งเรือง เป็นร่ำรวย โอเค นายก ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดระบำฉิ่งของนักเรียนโรงเรียนสตรีวิทยาด้วยครับ
นักแสดงอยู่บนเวทีก่อนนะคะ
ครับ
บอกเลยว่าทั้งชุดการแสดงนะคะรวมถึงการแต่งกายแต่งหน้าทรงผมวันนี้สวยงามมากๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ พร้อมเพรียงมากเลยนะคะในการแสดงระบำฉิ่งนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ ในการแสดงนี้นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าต้องฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีเพราะว่าการตีฉิ่งนี้พร้อมเพรียงกันมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะต้องชื่นชมเลยนะคะวันนี้ ผู้ชมได้รับชมกันไปถึง3ชุดการแสดงนะคะต้องบอกเลยว่าเต็มอิ่มมากๆนะคะสำหรับวันนี้นั่นเองนะคะ
ครับ ครับและขอขอบคุณคุณอภิศักดิ์ เทพผดุงพรครับแล้วเด็กนักแสดงระบำฉิ่งครับขอขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะน่าจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะในการมาร่วม